สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ อยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันชื่อเรื่องว่า สงครามการค้าจีนกำลังถือไพ่เหนือกว่าสหรัฐ เกิดอะไรขึ้นบ้าง กับความเคลื่อนไหว การเผชิญหน้า ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ในสงครามการค้า น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงให้ฟังกัน โดยเฉพาะเนี่ยครับ เรื่องของมาตรการ การ ดำเนินการ ควบคุมการส่งออกแร่หายากเนี่ยครับ มันนำพา นะครับ ไปสู่เรื่องของการขยายผลทางการค้าอื่นๆ และสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่า จีน เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าสหรัฐแล้วใช่หรือไม่ ถึง ดำเนินการ บางสิ่งบางอย่างกันออกมา เรื่องนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้น กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชม รับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกระทรวงพาณิชย์ของจีนได้มีการเผยแพร่เอกสาร ที่ใช้ชื่อว่าประกาศฉบับที่ 62 ของปี 2025 มันไม่ใช่แค่ บันทึกข้อความ หรือว่าหนังสือเวียน ในราชการธรรมดาทั่วไปครับ แต่มันเขย่า วงการการค้า ของโลกกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเนี่ยนะครับ สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ประกาศดังกล่าวนั้น ระบุรายละเอียดของมาตรการใหม่เกี่ยวกับการจำกัดการส่งออกแร่หายากของจีน ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้รัฐบาลจีนนั้นควบคุมอุปทานแร่สำคัญทั่วโลก ให้มันรัดกุมให้มันแน่นหนามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการย้ำเตือน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐว่าจีนมีอำนาจต่อรอง ในสงครามการค้า ระหว่างสองชาติในครั้งนี้ จีนถือว่าเป็นผู้ที่เกือบจะผูกขาด ในกระบวนการ แปรรูปแร่หายาก ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นต่อการผลิตทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่สมาร์ทโฟน ไปจนถึงเครื่องบินรบ กระบวนการผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง จำนวนมาก แร่ธาตุเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ แต่สาเหตุเนี่ยครับที่มันถูกเรียกว่าแร่หายาก เป็นเพราะว่ามันยากที่จะพบแร่เหล่านี้ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ และการจะสกัดพวกมันเนี่ยนะครับ มัน มีกระบวนการที่ลำบาก แล้วก็สร้างมลพิษ ภายใต้ กฎใหม่ที่ประกาศออกมานี้ บริษัทต่างชาตินั้นต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีนก่อน จึงจะสามารถส่งออกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของแร่หายากได้ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะมีแร่หายากเป็นองค์ประกอบ มากน้อยขนาดไหนก็ตาม และจะต้องสำแดงเป้าประสงค์ ในการใช้ผลิตภัณฑ์นั้น อีกด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ทางด้านฝั่งของ กระทรวงพาณิชย์ของจีนเองก็ได้มีการชี้แจง นะครับ โดยกระทรวงพาณิชย์ของจีนเผยแพร่ข้อความแสดงการตอบโต้ การขู่ขึ้นภาษีของสหรัฐ พร้อมกับชี้แจง มาตรการการควบคุมแร่หายาก ที่อาจเป็นสงครามการค้า ระหว่างสองมหาอำนาจที่ว่า โดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับของจีน ได้พูดถึงการขยาย การควบคุมการส่งออกแร่หายากและก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องบางชนิด ครอบคลุมถึงเทคโนโลยีการแปรรูปการผลิตแม่เหล็กเครื่องรีไซเคิลแร่หายาก ซึ่งก็ <coughs> ระบุชัดนะครับว่าจะไม่ออกใบอนุญาต ให้ชาวต่างชาติเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารในต่างประเทศแล้วก็จะอนุมัติใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แบบพิจารณาเป็นรายกรณีไป กระทรวงพาณิชย์ของจีนนั้นก็อธิบายเหตุผล ดังต่อไปนี้ ข้อแรกเนี่ยก็บอกว่าเป็นการดำเนินการที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัฐบาลจีน เพื่อปรับปรุงระบบควบคุมการส่งออกให้สอดคล้องกับกฎหมายและก็ข้อบังคับท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายและก็ความขัดแย้งทางทหารที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทั่วโลก2เนี่ยบอกว่าจีนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้แร่หายากขนาดกลางและหนักและสินค้าที่เกี่ยวข้องในด้านการทหาร ในฐานะประเทศมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบ จีนได้ใช้มาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายเพื่อปกป้องสันติภาพโลกและเสถียรภาพในภูมิภาคให้ดีขึ้น 3เนี่ยนะครับ บอกว่าเพื่อ ปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ และก็พันธกรณีระหว่างประเทศอื่นๆ การควบคุมการส่งออกของจีนไม่ใช่การห้ามส่งออกนะครับ ทั้งนี้ใบอนุญาตจะต้อง ออกให้สำหรับคำขอที่มีสิทธิ์และก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการดังกล่าวจีนก็ได้แจ้ง ประเทศและภูมิภาคที่เกี่ยวข้องให้ทราบถึงกลไก การเจรจาควบคุมการส่งออกแบบทวิภาคีไปแล้ว สำหรับมาตรการติดตามผลการดำเนินการนั้นในอนาคตรัฐบาลจีนก็จะดำเนินการตรวจสอบตามกฎหมายและก็ข้อบังคับ ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ยื่นคำขอที่มีสิทธิ์และพิจารณาอย่างจริงจังถึงการบังคับใช้ มาตรการอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นใบอนุญาตทั่วไปและก็การยกเว้นใบอนุญาต การส่งออกที่เป็นไปตามข้อกำหนดทั้งหมดเพื่อ การใช้งานทางพลเรือนก็สามารถได้รับการอนุมัติ ได้ตามปกติ นี่คือสิ่งที่ กระทรวงพาณิชย์ของจีนนั้นเนี่ยนะครับ ได้มีการดำเนินการในการชี้แจงเรื่องดังกล่าว ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ สิ่งที่มันน่าสนใจอย่างที่ผมบอกครับ ว่าพอมันมีมาตรการนี้กันออกมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ สหรัฐอเมริกามีความเคลื่อนไหว ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ก็ออกมาตอบโต้ ก็บอกว่าขู่จะขึ้นภาษีศุลกากรกับสินค้าจีนอีก 100% แล้วก็ควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์สำคัญสำคัญ บอกว่านี่คือการที่จีนนั้นกำลังต่อสู้กับโลก พวกเขา เล็งปืนบาซูก้าไปที่ห่วงโซ่อุปทานและพื้นฐานอุตสาหกรรมของโลกทั้งใบ เราจะไม่เอาด้วย นี่คือสิ่งที่สกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนั้นก็ตอกย้ำเรื่องดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้นครับ สัปดาห์ นี้เนี่ยครับสองประเทศ ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ยังได้มีการประกาศอัตราค่าธรรมเนียมท่าเรือใหม่ สำหรับเรือของอีกฝ่าย อุณหภูมิความร้อนแรงที่ปะทุขึ้นเนี่ยนะครับ ในสงครามการค้าครั้งนี้ ทำให้ช่วงเวลาหลายเดือนแห่งความสงบหลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ แล้วก็จีนนั้นตกลงพักรบเรื่องสงครามการค้า กันออกมาเนี่ยนะครับ ปลายเดือนนี้ทรัมป์และก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นก็มีกำหนดการ ที่จะมีการหารือพบปะกัน ที่เกาหลีใต้ นะครับ ทีนี้เนี่ยครับก็บอกว่า ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย บอกว่ามาตรการใหม่ ที่พูดกันถึงเรื่องของแร่หายากที่จีนกำหนดกันออกมาใหม่นี้แหละ มันทำให้จีนนั้นเนี่ยกำลังได้เปรียบ ในการที่จะเจอกับ โดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็จะใช้เป็นข้อต่อรองในการเจรจา ในภาวะวิกฤตสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ทางด้านนาโออิส แมคโดนา อาจารย์ด้านธุรกิจระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยอีลิสโคแวนของออสเตรเลีย มองว่ามาตรการการควบคุมใหม่ที่จีนประกาศนี้เนี่ย จะทำให้ระบบนั้นปั่นป่วน เพราะเป็นการมุ่งเป้าไปที่ช่องโหว่ในห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐอเมริกา จังหวะเวลาที่จีนประกาศออกมา ทำให้ไทม์ไลน์ของการเจรจาที่ชาวอเมริกันต้องการเสียไปจริงๆเนี่ย นะครับ <coughs> แล้วก็บอกว่าแร่ธาตุ เป็นสิ่ง จำเป็นสำหรับการผลิตทางเทคโนโลยีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ รถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงยุทโธปกรณ์ทางการทหาร ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเครื่องบินรบ F-35 หนึ่งลำก็จะต้องใช้แร่หายากประมาณสัก 400 กิโลกรัม สำหรับการเคลือบผิวเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ เครื่องยนต์ตัวเรดาร์ของเครื่องบินเอง และก็ส่วนประกอบอื่นๆก็ต้องใช้ แร่หายาก ในขณะที่นาตาชา จากบริษัทที่ปรึกษานิวซีแลนด์ ที่ปรึกษานิวแลนด์ Global Group นะครับ ระบุว่าการส่งออกแร่หายากของจีนคิดเป็นราวๆ 70% ของอุปทานโลกสำหรับส่วนโลหะที่ใช้เป็นแม่เหล็กในเครื่องยนต์ของ รถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ทางด้านมารีนาจาง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีซิดนีย์ ก็เปิดเผยว่ารัฐบาลจีนได้ทำงานอย่างหนักในการเสริมสร้างอำนาจเหนือกำลังการผลิตแร่หายากทั่วโลก จีนได้ให้การสนับสนุนและก็สร้างกลุ่มผู้มีความสามารถในสาขานี้มากมาย ในขณะที่เครือข่ายการวิจัยและการพัฒนาในสาขานี้ของจีนก็ล้ำหน้าคู่แข่ง ไปนานหลายปี ขณะที่สหรัฐและประเทศอื่นๆกำลังลงทุนอย่างหนักเพื่อที่จะพัฒนาทางเลือกอื่นๆนอกเหนือจากจีนในการจัดหาแร่หายาก แต่ก็บอกว่ามันยังอีกไกล กว่าที่ สหรัฐและพันธมิตรนั้นจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ จางยังบอกว่าออสเตรเลียถูกมองเป็นผู้ท้าชิงที่มีศักยภาพ ที่จะเป็นคู่แข่งของจีน เพราะมีแหล่งแร่หายากของตัวเองจำนวนมาก แต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะแปรรูปแร่เหล่านี้ ก็ยังด้อยพัฒนาและก็ทำให้การแปรรูปเนี่ย มันมีราคาค่อนข้างแพง ถึงแม้สหรัฐและชาติพันธมิตรต่างๆจะผลักดันให้การแปรรูปแร่หายากเป็นวาระแห่งชาติ ก็บอกว่า มันต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ 5-10 ปี ถึงจะตามจีนได้ทัน แล้วก็อันนั้นก็มองว่าจีนก็อาจจะพัฒนาเนี่ย ไปต่ออีกระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ ต้องทำให้ออสเตรเลียใช้เวลาในการ พัฒนาต่อเนื่อง ข้อจำกัดใหม่นี้เป็นการเพิ่มเติมมาจากมาตรการที่รัฐบาลจีนเนี่ยนะครับได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน ตอนนั้นก็เกิด วิกฤตไปทั่วโลกแล้ว นะครับ ตัวเลขทางการล่าสุดของจีนแสดงให้เห็นว่าการส่งออกแร่ธาตุที่สำคัญในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ลดลงกว่า 30% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ก็คือปี 67 แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าตัวเลขการส่งออกที่ลดลงนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของจีน ศาสตราจารย์โซเฟีย คาลันซาคอสจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กระบุว่าอุตสาหกรรมแร่หายากเป็นเพียงส่วนเล็กๆในเศรษฐกิจมูลค่าเนี่ยครับ ที่ราวๆ610 ล้านล้านบาท ต่อปีของจีนเนี่ยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบางคนประเมินว่ามันมีมูลค่าการส่งออกน้อยกว่า 0.1% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่าของ GDP จีน ศาสตราจารย์ผู้นี้ก็บอกว่าแม้ข้อมูลทางเศรษฐกิจเนี่ยของแร่หายาก มันจะเล็กมากสำหรับจีนแต่ว่ามูลค่าทางยุทธศาสตร์เนี่ย มันเป็นมูลค่าที่มหาศาล เพราะมันทำให้รัฐบาลจีนนั้นมีอำนาจ ในการเจรจาต่อรอง กับสหรัฐอเมริกาอย่างมากมายเลยทีเดียว แม้สกอตต์เบเซนต์ จะบอกว่าจีนนั้นเป็นผู้ทรยศ แต่ดูเหมือนว่าสกอตต์เบเซนต์นั้นก็ยังเปิดประตูเอาไว้ ในการที่จะหารือเจรจากับจีนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นี้สกอตต์เบเซนต์บอกแบบนี้บอกว่าผมเชื่อว่าจีนเป็นเปิดรับการหารือและผมก็มองในแง่บวกว่าสถานการณ์ของเรื่องนี้อาจจะดีขึ้น นั่นก็คือหมายความว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่กล้าที่จะตีจีนเนี่ย แบบเต็มข้อแบบเต็มเหนียว ยังเปิดทางเอาไว้เพื่อนำไปสู่การเจรจาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ศาสตราจารย์คาลัน ซาคอสนั้นบอกว่าสิ่งที่จีนทำเมื่อเร็วๆนี้นี่คือการจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง ก่อนที่จะมีการเจรจา ระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับโดนัลด์ทรัมป์ที่เกาหลีใต้ในปลายเดือนนี้ จากการควบคุมการส่งออกแร่หายากนั้นรัฐบาลจีนก็ได้พบเครื่องมือต่อรองที่ทรงพลังที่สุด ที่จีนควบคุมอยู่ ในการที่จะใช้กดดันรัฐบาลสหรัฐ เพื่อให้ได้ข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับจีน เจียวหยางจากมหาวิทยาลัยการจัดการสิงคโปร์เชื่อว่าแม้รัฐบาลจีนจะได้เปรียบในระยะสั้น แต่รัฐบาลสหรัฐนั้นก็ยังมีทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์อยู่หลาย วิธีการหลายทาง เจียวหยางมองว่าสหรัฐนั้นอาจเสนอลดภาษีศุลกากร ซึ่งรัฐบาลจีนก็มีแนวโน้มที่จะสนใจ เนื่องจากว่าสงครามการค้าได้ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของประเทศ เศรษฐกิจของจีนพึ่งพารายได้จากการผลิตและส่งออกสินค้า ตัวเลขทางการล่าสุดนั้น การส่งออกสินค้าของจีนไปยังสหรัฐลดลง 27% ถ้าเทียบกับปี 2567 ศาสตราจารย์แมคโดนา ก็ออกมาระบุว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยยังสามารถ ที่จะเพิ่มข้อจำกัดดังกั้นการค้ากับจีน เพื่อขัดขวางความพยายามจะพัฒนาภาคเทคโนโลยีของจีนได้ เช่น ทำเนียบขาวได้ออกมาตรการมุ่งเป้าไปยัง ความต้องการของเซมิคอนดักเตอร์ระดับ high-end ของจีน ผ่านการปิดกั้นไม่ให้จีนซื้อชิปที่ล้ำหน้าที่สุดของ NVIDIA แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่ามันจะดูสร้างผลกระทบได้อย่างจำกัดเท่านั้น ศาสตราจารย์แมคโดนาบอกว่า มาตรการต่างๆที่มีเป้าหมายไปยังอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนนั้น อาจจะทำให้จีนเติบโตช้าลง แต่ ก็ไม่ได้หยุดยั้งจีนไม่ให้โต แล้ววันหนึ่งจีนก็จะกลับมาโตได้อย่างเต็มที่ เขาบอกว่าจีนนั้นได้แสดงออกผ่านกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจล่าสุด พวกเขายินยอมจะรับความเจ็บปวดบ้าง แต่ว่าในเป้าหมายระยะยาวนั้น ถือว่ามันคุ้มค่า จีนยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้ต้องแบกรับกับผลกระทบที่มากกว่านี้ ภายในการควบคุมการส่งออกของสหรัฐ ในช่วงเวลานี้ แต่หากจีนตัดอุปทานแร่หายากเหล่านี้ออกไปเลย นั่นก็คือสามารถหยุดอุตสาหกรรมของทุกคนได้ ซึ่งนี่ก็คือความต่างที่ใหญ่มาก ที่จีนนั้นเนี่ยครับ ถือความได้เปรียบ <coughs> ขออภัยครับ ดังนั้นเนี่ยครับ หากว่า จีนยังกุมอำนาจในเรื่องของแร่หายากเอาไว้แบบนี้ ก็ดูเหมือนว่า จีนนั้น กำลังได้เปรียบ ในการเจรจา ทางการค้าที่สำคัญ กับสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะถึง ทีนี้เนี่ยครับ จีนนั้นก็แสดงออกให้เห็น ว่าพวกเขาไม่ได้หวั่นกลัว หรือไม่ได้เกรงกลัวอิทธิพล ของสหรัฐ หรือไม่ได้ใส่ใจความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ล่าสุดนั้นจีนหยุดนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐนะครับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ7ปี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจีนไม่ได้นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐเลยแม้แต่เม็ดเดียว ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา และก็นับว่านี่เป็นครั้งแรก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2018 ที่ปริมาณการนำเข้าลดลงเหลือศูนย์ สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐนั้นกำลังสูญเสียตลาดนำเข้าถั่วเหลืองรายใหญ่ที่สุดของโลกอย่างจีน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลจากสำนักงานศุลกากรจีนที่เผยแพร่เนี่ยครับระบุว่าการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐ เมื่อเดือนที่แล้ว ลดลงเหลือศูนย์ จากระดับ 1.7 ล้านตัน ในช่วงเดียวกันของปี 2567 หวานเจิ้งจื้อนักวิเคราะห์จากบริษัทแคปิตอล เนี่ยครับ จิงดูฟิวเจอร์บอกว่าสาเหตุหลักมาจากภาษีศุลกากร ปกติในปีทั่วไปจะยังมีถั่วเก่าจำนวนหนึ่งเข้าสู่ตลาดอยู่บ้าง แต่ว่าข้อมูลจากศุลกากรจีนระบุว่าปริมาณถั่วเหลืองจากบราซิลที่เข้ามาในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้นถึง 29.9% เมื่อเทียบกับปี 2567 ที่อยู่ที่ 10.96 ล้านตัน ซึ่งคิดเป็น 85.2% ของการนำเข้าทั้งหมดของจีน ขณะที่การนำเข้าจากอาร์เจนตินาเพิ่มขึ้น 91.5% ครับคุณผู้ชม อยู่ที่ 1.17 ล้านตัน หรือคิดเป็น 9% ของทั้งหมด ทั้งนี้การนำเข้าถั่วเหลืองของจีนในเดือนกันยายนอยู่ที่ 12.87 ล้านตัน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นอันดับ 2 เป็นประวัติการณ์ จนถึงขณะนี้จีนเองก็ไม่ได้ซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐที่เก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้เลย และช่วงเวลาการสั่งซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐก็กำลังจะหมดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้ซื้อส่วนใหญ่ไม่ได้ทำสัญญาซื้อสินค้าส่งมอบถึงเดือนพฤศจิกายนจากบราซิลและก็อาร์เจนตินาเป็นหลักนะครับ โดยได้รับแรงหนุนจากมาตรการการลดภาษีชั่วคราวของอาร์เจนตินา พวกเขาก็หันไปซื้ออาร์เจนตินาไปซื้อบราซิลซะแล้ว หากว่าการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ยังไม่คืบหน้าเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเกษตรกรของสหรัฐอเมริกานั้นต้องเผชิญกับความสูญเสีย มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากว่าโรงงานสกัดน้ำมันถั่วเหลืองของจีนนั้นยังคงหันไปพึ่งพา supply จากประเทศอื่นใน อเมริกาใต้แทน ไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือว่าอาร์เจนตินา ขณะที่ฝั่งจีนเองก็อาจเผชิญกับภาวะขาดแคลนถั่วเหลืองในช่วงต้นปีหน้า ก่อนที่ผลผลิตรอบใหม่ของบราซิลนั้นจะออกสู่ตลาดอยู่บ้าง ในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนที่ผ่านมา จีนนั้นนำเข้าถั่วเหลืองจากบราซิลไปแล้ว 63.7 ล้านตัน ซึ่งก็เพิ่มขึ้น 2.4% เมื่อเทียบกับปี 2567 แล้วก็นำเข้าจากอาร์เจนตินาอีก 2.9 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 31.8% เมื่อเทียบกับปีก่อน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ จึงจะเห็นได้ว่า จีนนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้สนใจ ในสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยข่มขู่ เรื่องของการขึ้นภาษีบ้างเรื่องโน่นเรื่องนี้บ้างนะครับ จีนก็เดินเกมของเขาไป โดยสิ่งที่พวกเขาถือไพ่เหนือกว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็คือเรื่องของแร่หายาก ใครได้กลับไปดู EP 144 เนี่ยครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้น ว่าเรื่องของแร่หายากนั้นเนี่ย จีนไม่ใช่แค่ผู้ผลิตแร่หายาก แต่เขาเป็นผู้ที่มีเทคโนโลยีของการสกัดแร่หายากให้เป็นแร่บริสุทธิ์เนี่ยนะครับเพื่อนำเข้าไปสู่การใช้งานในภาคอุตสาหกรรมอื่นๆทั่วทั้งโลก และจีนก็ควบคุมเครื่องจักรเหล่านี้ ฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยพยายามในการที่จะพัฒนาแหล่งแร่หายาก ไปจับมือกับปากีสถานอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ ไปซื้อไปลงทุน เพื่อที่จะเอาแร่หายากเนี่ยไปแปรรูปใช้งาน แต่พอจีนจำกัดเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันก็จบเลย นะครับจบเลยก็คือหมายความว่า โอกาสในการที่จะสกัดแร่ หายากเหล่านี้มันก็ยากขึ้นนั่นเอง มันเลยกลายเป็นประเด็นร้อน ดังนั้นวันนี้ก็เลยบอกว่านี่แหละสงครามการค้า จีนกำลังถือไพ่เหนือกว่าสหรัฐ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องจับตามองก็คือว่าการเจรจา ต่อรอง ที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่เกาหลีใต้ ในปลายเดือนตุลาคมนี้ว่าจะออกมาอย่างไร ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆเนี่ยครับผมก็ จะได้นำเรื่องราวเหล่านั้น มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ ก็ สมควรแก่เวลานะครับอาจจะไม่ได้ถึง30นาทีเหมือนหลายๆวัน บางเรื่องยืดไปเนี่ยนะครับก็ไม่มีประโยชน์ ก็พยายามที่จะ หาข้อมูลความรู้ มาให้ฟังกันแบบกระชับกระชับ ดังนั้นหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้ง ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ เรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศ สาระความรู้ เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นวัตกรรม เป็นอีกเรื่องเป็นอีกประเด็นนะครับที่นำมาฝากกันตลอด ดังนั้นเข้ามาแล้ว นอกจากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้แล้วนะครับ สนับสนุนช่องTHaUpdateผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะ ร่วมสนับสนุนผมได้ หรือว่า บางท่านนั้น อยากจะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม100 บาท นะครับแพ็กเกจเริ่มต้น หรือจะเป็นแบบ300 บาท หรือว่าจะเป็นแบบ600 บาท ก็แล้วแต่ท่านนั้น จะให้ความกรุณานะครับ หรือบางท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในข่าวที่ท่านชื่นชอบนะครับท่านชอบข่าวไหน ท่านก็สนับสนุนข่าวนั้น นะครับ หรือบางท่านนั้นจะสนับสนุนเป็นเครื่องดื่มเวล่าริงครับ น้ำว่านหางจระเข้ผสมเนื้อว่าน นะครับ ท่านก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับกับเครื่องดื่มเวล่าริง เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเอง คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ที่ Line แอดเวล่าริง Line แอดเวล่าลิงนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ มาสั่งซื้อกันได้ ผมจะส่งให้กับทุกท่านเนี่ยครับถึงบ้านฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ที่ท่านมาติดตามรับชมรับฟังกัน ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสาร ของต่างประเทศ จากช่องTHaUpdateในทุกๆวัน ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ